ครับสวัสดีครับพบกับสุดยอดบ้านสำเร็จรูปที่ดีที่สุดสวยที่สุดและทันสมัยที่สุดนะครับกับผมช่างประทีปนะครับบายร้านอาณาจักรสักทองบ้านน็อคดาวน์นะครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับผมวันนี้เรามาติดตั้งบ้านให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ทีมงานนะครับมาเช็คระบบนะครับการใช้งานเรื่องของระบบไฟระบบน้ำทุกจุดนะครับการรั่วซึมของบ้านนะครับวันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเรา มาสร้างบ้านกันอยู่ วิวธรรมชาติที่สุดยอดมากนะครับซึ่งอยู่กลางนานะครับโอบล้อมไปด้วยน้ำรอบทั้งหมดนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กลางป่าข้าวนะซึ่งคันแล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพานะครับทุกท่านนะครับไปชมนะครับบ้านจริงนะครับว่า option แตกต่างจาก บ้านที่เราเคยสร้างมายังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันตรงหน้าบ้านแล้วนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีขนาดความกว้างนะครับตัวบ้านตัวหลักนะครับ สามจุดห้า นะครับเป็น สามจุดห้า เมตรนะครับความยาวหรือความลึกของเฉพาะตัวบ้านเนี่ยครับอ่าเจ็ดเมตรนะครับ เราต่อห้องครัวนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยครับโซนออกซ้ายออกมาเนี่ยครับ อยู่ที่สามเมตรนะครับสามเมตรคูณเจ็ดนะครับ แล้วก็ระเบียงนะครับ ระเบียงด้านหน้านะครับ เป็นเชอร์เลสด้านหน้าออกมาอีกสองเมตรนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ เหมาะสำหรับการพักตากอากาศนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ แต่ option เนี่ยครบแน่นอนนะครับ อัดแน่นด้วย option หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ ภายในกันนะครับ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ เราเดินขึ้นบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ประตูระเบียงนะครับ เป็นประตูรั้วระเบียงนะครับกันหมากันแมวนะครับกันคนกันคนไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทำเป็นบานสไลด์นะครับ ใช้งานง่ายนะครับขึ้นมา ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอที่นั่งเล่นนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ หรือว่า ใครที่ต้องการนั่งชิลๆนะครับ เล่นโทรศัพท์ไปหรือว่าชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับอตอนนี้ก็เป็นช่วงอากาศกำลังร้อนนะครับ ที่ผมรีวิวอยู่นะครับ อากาศช่วงเย็นๆน่าจะดีกว่านี้นะครับ เมื่อกี้มีฝนตกมานะครับ ก่อนที่จะรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของชิงช้านะครับ เราเป็น option เสริมนะครับ ที่ลูกค้าขอเพิ่มเติมมาก็สามารถทำให้ได้นะครับ การใช้งานหรือความแข็งแรงนะครับ รับประกันได้นะครับ ตรงนี้นั่งได้ประมาณสามคนสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือของบ้านนะครับ เข้ามาก็จะเป็น ม้านั่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่นั่งนะครับ สำหรับนั่งเล่นนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่โยกไม่ได้ครับ ไม่ใช่ชิงช้านะครับ เป็น เก้าอี้นั่งนะครับ เป็นพนักพิงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็นั่งชิวๆได้นะครับ ฝั่ง ช่วงตอนเย็นหรือตอนเช้านะครับ ของ อากาศกำลังดีนะครับที่นี่นะครับผม
ส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ เราก็ทำการพ่นโฟมให้ด้วยนะครับ ในการพ่นโฟมของบ้านนะครับ มีข้อดีในเรื่องของการป้องกันความร้อนนะครับ จากภายนอกซึ่งในประเทศไทยเรานะครับ อากาศภายนอกค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เวลาเราพ่นโฟมเข้าไปนะครับ โฟมจะเป็นตัวฟิล์มนะฟิล์มหนานะครับ ที่ช่วยป้องกันในเรื่องของความร้อนไม่ให้เข้ามาในบ้านนะครับ และช่วยป้องกันนะครับ ความเย็นนะครับ อากาศเย็นที่มาจากแอร์เราเนี่ยอ, ออกกระจายออกสู่ภายนอกได้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัด ค่าไฟนะครับ ซึ่งแอร์จะทำงานน้อยลงนะครับ และยังช่วยในเรื่องของ อาการรั่วซึมนะครับของน้ำนะครับของฝนนะครับ ที่จะเข้ามาในบ้านเราด้วยนะครับ ผมจะต้องพ่นโฟมให้ กับลูกค้าบ้านทุกหลังเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะครับผม ครับชุดหน้าบ้านนะครับ ประตูที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดประตูบานสไลด์นะครับ อ่าเป็นงานไม้สักทองทั้งชุดนะครับอ่าชุดนี้นะครับผมอ่ารวมถึงอ่าบ้านทั้งหลังนะครับ ภายใน หลังนี้นะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ทั้งหมดเลยครับ ที่เห็นเป็นไม้นะครับ ก็ลองเข้าไปชมภายในกันเลยนะครับ ครับทุกชิ้นนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับภายในนะครับ เราใช้เป็นงานไม้สักทองนะครับ ในงานตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนงานผนังนะครับ ครับเป็นผนังและงานฝ้าเพดานครับ ตรงนี้จะเป็นงานไม้สักทองทั้งหมดนะครับ รวมถึง ตัวราวระเบียงนะครับราวระเบียงกันตกนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวพื้นของไม้สักนะครับตรงนี้เป็นพื้นไม้กระดานนะครับ เป็นไม้กระดานไม้สักทองหน้าหกนะครับ เราจัดเต็มนะครับทุกรูปแบบให้ลูกค้านะครับ หลังนี้นะครับ งานบันไดนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ เป็นตัวที่เราออกแบบใหม่นะครับ เป็นเนื้อที่ของบันไดที่ใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับ น้อยนะครับ แล้วก็ การใช้งานเนี่ยผมรับรองเลยนะครับว่าตรงนี้นะครับแบบสุดยอดมากนะครับ ก็ถ้ามองแล้วนะครับณตอนนี้นะครับบันได รูปแบบนี้นะจะมีแต่ ของเรานะครับที่อาณาจักรสักทองที่เดียวนะครับณตอนนี้นะครับที่ออกแบบ เรื่องของบันไดเป็นพื้นที่แคบแต่ว่าใช้งานนี่แบบประหยัดพื้นที่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวให้ชมนะครับว่าประหยัดยังไงใช้สอยยังไงนะครับ ก็เราออกแบบนะครับให้ลูกค้า ด้วย หัวใจครับในความรักใน การใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ในการทำงานของบ้านนะครับ แต่ละจุดนะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ ชั้นสองกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพานะครับไปทดลองนะครับบันได บ้านเรานะครับว่าขึ้นง่าย ยากหรือง่ายยังไงนะครับ ก็เป็นบันไดขนาดเล็กนะครับ ความกว้างอยู่ที่ แค่หกสิบเซนเองนะครับ แต่การใช้งานนี่ผมบอกรับรองนะครับใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ เรามีราวนะครับ มีราวกันตกให้นะครับ ใช้แบบกระทัดรัดนะครับ ใน การใช้งานนะครับกับพื้นที่ที่เรา ออกแบบไว้นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ ครับ เดี๋ยวขึ้นมาชมชั้นสองกันเลยนะครับ
ครับจะเห็นได้ว่านะครับเราอยู่ห้องใต้หลังคานะครับ ตรงนี้นะครับสามารถปูที่นอนนอนได้ทั้งหมดสามท่านนะครับ แบบสบายๆนะครับในรูปแบบการออกแบบข้างบนนะครับ ก็จะทำเป็นบานกระทุ้งนะครับ ตรงนี้นะครับรอบตัวเลยนะครับ เพื่อให้ เรื่องการโฟของอากาศนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เป็นบานกระทุ้งบานเล็กๆนะครับ ขนาด สี่สิบคูณหกสิบ นะครับ ทั้งหมดหกบานเลยนะครับ ก็เวลาเราไม่เปิดแอร์นะครับ เราสามารถ เปิดบานกระทุ้งนะครับ แล้วก็รับลมนะครับ ให้มันกว้าง ให้อากาศมันโฟล์ครับข้างในครับโฟล์และถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ในข้างบนนะครับ เป็นห้องนอนใต้หลังคานะครับ ตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าชั้นสองนะครับ เป็นที่นอนใต้หลังคานะครับ ซึ่ง อ่าก็ เหมาะสำหรับการนอนและนั่งนะครับ ก็จะยืนนะครับ ยืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอ่าออกแบบให้มีซันรูฟนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ บ้านเรานะครับ ตรงนี้มีซันรูฟนะครับ สามารถเปิดหลังคาได้นะครับ เราเปิดซันรูฟเนี่ยครับ เราสามารถชมวิวนะครับ ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ นี่ครับ สบายสบายนะครับ กว้างมากนะครับ เราสามารถเปิดได้นะครับ เวลาเราต้องการชมวิวนะครับ ก็เวลาไม่ใช้งานก็ปิด นะครับ ก็ล็อกไปครับปึ๊บนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ รายละเอียดด้านล่างกันต่อเลยนะครับผมครับโซนการใช้งานของห้องข้างล่างนะครับ ห้องโถงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถติดตั้งเป็นโซฟาเบดนะครับ หรือเป็นที่นอนนะครับ สามารถวางได้ถึงหกฟุตนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นที่นอนเบดนะครับ ที่สามารถสไลด์เก็บเข้าออกได้นะครับ โซนนี้นะครับ ก็สามารถมี การเปิดหน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อากาศโฟนะครับ นะครับ เป็นหน้าต่างขนาดห้าสิบ คูณร้อยห้าสิบครับ เป็นบานคู่นะครับผม ย้อนกลับมาอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ของเราเป็นการ วางชุดปลั๊กไฟหรือว่าปลั๊กทีวีนะครับ อ่าเป็นทีวีที่แขวนผนังไว้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น top เคาน์เตอร์ทีวีได้นะครับ ผมวางแผนเรื่องการออกแบบการใช้งานนะครับ อีกฝั่งเป็นโซฟาอีกฝั่งเป็นที่ ชั้นวางทีวีหรือยิงติดตั้ง ผนังของตัวบ้านเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าความแข็งแรงของเรารับรองว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ ในเรื่องการรับน้ำหนักนะครับ ในผนังนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วปลูกตกแต่งไปด้วยไม้สักทองนะครับมีนี่ครับบานหน้าต่างนะครับ อยากโฟนะครับ อากาศโฟนะครับ ก็เปิดหน้าต่างไปเลยนะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับความพิเศษนะครับ เห็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ เราสามารถใช้งานพื้นที่แคบๆนะครับ ให้บ้านเรา มีการใช้งานที่เหมาะสมนะครับ พอดีตัวนะครับ ไม่กว้างเกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับ พอดีตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับงานที่เพิ่มมาเป็นพิเศษนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมยังไม่เคยทำเป็นหลังแรกนะครับ ที่ลูกค้าขอเพิ่มเติมมานะครับ ครับบ้านหลังนี้นะครับ ใต้บันไดนะครับ จริงๆถ้าเราทำเป็นบันไดทั่วไปอ่ะพื้นที่ใต้บันไดจะโล่งๆนะครับ แต่นี่ครับหลังนี้นะครับ ผมทำเป็น ลิ้นชักนะครับ สามารถ นะครับ สามารถเก็บ สิ่งของนะครับ เก็บ ต่างๆเป็นที่เก็บของหลายๆอย่างนะครับ ได้นะครับ อยู่ที่การใช้งานลูกค้าเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ข้างบนนะครับ ถึงเป็นมุมสามเหลี่ยมนะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักใหญ่เลยนะครับ จะเก็บของเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆได้หมดนะครับ นี่ครับ เป็นลิ้นชักโอ้โหใหญ่มากเลยครับ ตรงนี้ลึกมากเลยครับ ผมเอาความลึกของลิ้นชักเท่ากับ บันไดเลยนะครับหกสิบเซนนะครับ นี่ครับ โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับติดตั้งให้ลูกค้านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นไม้สักนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นงานบิวขึ้นมานะครับ เป็นงานไม้สักทองนะครับ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการนะครับ ผมก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้เลยนะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ มาฝั่งนี้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหบ้านหลังเล็กๆนะครับ มีครบถึงขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ นี่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ความกว้างนะครับ นี่ครับร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เป็นบานสไลด์นะครับ มีที่แขวนผ้านะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเก็บเสื้อผ้าได้สบายนะครับ ถ้าเกิดว่าสองท่านนะครับ อยู่กันสอง สองท่านหรือสามท่านผมว่าเก็บได้สบายข้างล่างเราก็ ทำเป็น เป็นตู้นะครับ หรือว่าเป็นอ่า เป็นท็อปเล็กๆนะครับ สามารถจัดวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับตัวผมมองว่าจุดนี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็ตามเลยครับห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับ เป็นพื้นที่ ที่เราทำอยู่เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณสอง นะครับ การออกแบบการจัดโซนการใช้งานนะครับ และการออกแบบในเรื่องการปูกระเบื้องหรือสุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ จุดนี้นะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ขนาด สอง เมตรคูณ เมตรห้าสิบนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่มีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะครับ แต่การออกแบบ การจัดโซนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็การใช้งานนะครับ ผม มองถึงการใช้งานที่ พอดีตัวนะครับ ก็ไม่ได้เล็กมาก ไม่ได้ กว้างแบบเหลือพื้นที่อะไรมากนะครับ ก็ให้เป็นแบบพอดีตัวนะครับ เข้ามาก็จะเจอนี่ครับ ชุดอ่างล้างหน้านะครับ ก็เป็น ชุด กระจกนะครับ กระจกเงานะครับ แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ตู้ตัวนี้นะครับเป็นออปชันที่ลูกค้าเพิ่มมานะครับ ก็สามารถ ปิดเปิดเก็บ นะครับ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ห้องน้ำได้นะครับ ตรงนี้ของผมมีให้นะครับ เป็นอ่างล้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นชั้นข้างล่างเนี่ยครับ ลูกค้าเพิ่มเติมมา ก๊อกน้ำตรงนี้ลูกค้าใช้เป็นของฮาฟาเล่นะครับ ลูกค้าขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูปแบบของงานมานะครับ ผ่านมาตรงนี้นะครับ เป็นของอทางร้านเรามีให้นะครับ สุขภัณฑ์นะครับ ชักโครกนะครับ ตรงนี้เป็นของโมย่านะครับ ครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ครับ สายชำระนะครับผม ตรงนี้นะครับ พื้นที่การที่ผมให้มานะครับ ก็จะเป็นมี shower ให้นะครับ shower อีกครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะครับ งานกระเบื้องนะครับของข้างหลังนะครับ ลูกค้าเพิ่มมานะครับ เพิ่มเลือกลายเองนะครับ แล้วก็ตอนแรกการกุ หรือปูกระเบื้องเราไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ภายในนะครับ ลูกค้าก็เพิ่มเติมมาปูเต็มนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นออปชันที่มีส่วนต่างมาลูกค้าเป็นคนจ่ายเองนะครับ หลังนี้นะครับผม ติดเครื่อง ทำน้ำอุ่นให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ลูกค้าขอเพิ่มมานะครับ มีบานกระทุ้งด้วยนะครับ ครับสำหรับระบบไฟนะครับของบ้านทั้งหมดนะครับ ผมจะแยก circuit ให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ระบบไฟปลั๊กกาวปั๊มน้ำนะครับ แสงสว่างไฟภายนอกนะครับ แยกโซนให้หมดเลยนะครับ ก็บ้านหลังนี้ลูกค้าเพิ่มเติมพิเศษมานะเรามีห้องครัวมีภายนอกมีปั๊มน้ำนะครับ ก็เลยเพิ่ม circuit มานะครับมีตัว main หลักของ circuit หลักนะครับ เป็นตัว main main ใหญ่นะครับ ระบบสายไฟทั้งหมดเราเป็นระบบฝังซ่อนสายนะครับ ให้ทั้งหมดจะเห็นได้ว่านะครับ บ้านทั้งหมดนะครับ ไม่มีสายไฟให้เห็นพลุงพลังนะครับ ทั้งหลังเลยนะครับ ถ้าเป็นงานของผมเนี่ยผมจะเก็บสายไฟให้หมดเลย ไม่ให้มองเห็นเลยนะครับ ก็ซึ่งตอนนี้ก็ดูลักษณะความสวยงามนะครับ แล้วก็การที่เราใช้งานแล้วมันมันเสี่ยงต่อที่จะไปโดนนู่นโดนนี่นะครับ ก็เก็บให้หมดเลยนะครับ การใช้งานทั้งหมดนะครับก็แสงสว่างนะครับปลั๊กนี่จะเป็นระบบปลั๊กกาวทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วก็เราจะมีไฟภายนอกด้วยนะครับสำหรับพ่วงต่อการใช้งานด้านนอกพาไปชมนะครับ ส่วนของห้องครัวนะครับ ก็ภายในนะครับก็จะมีประตูนะครับ ตรงนี้เราออกแบบให้เป็นประตูสไลด์นะครับ เป็นประตูเชื่อมระหว่างห้องครัว กับเข้ามากับตัวบ้านนะครับโถงบ้านนะครับ ก็สไลด์ออกมาก็จะไปเจอกับห้องครัวนะครับ การออกแบบห้องครัวตรงนี้นะครับ ก็ให้พอดีตัวนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ มาโซนตรงนี้นะครับ ก็มีจุดปลั๊กไว้สำหรับเครื่อง ซักผ้านะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อกับปลั๊กอื่นๆได้นะครับ อาจจะมีเครื่องอบด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ครับเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ครับ วางติดตั้งระบบให้พร้อมนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งปลั๊กสำหรับเครื่อง ทำเครื่องกรองน้ำนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ ที่เราวางแผนไว้นะครับครับซิงค์เคาน์เตอร์ปูด้วยหินอ่อนนะครับ ฝั่งโซนนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะครับ สามารถเปิดอากาศให้โฟลได้นะครับ ครับจริงๆก็เป็นขอสับนะครับ ล็อกไว้นะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นแล้วแต่นะครับเราจะวางเป็นเครื่อง อ่า ทำเครื่องเครื่องทำน้ำร้อนนะครับก็ไมโครเวฟอะไรก็ว่าไปครับเรามีจุดปลั๊กร่วมให้นะครับสามารถเปิดประตูฝั่งนี้ได้ นะครับเป็นเชื่อมต่อนะครับออกไปฝั่งข้างนอกนะครับ จุดนี้นะครับเป็นประตูเข้าออกนะครับ ออกมาทางโต๊ะทานอาหารนะครับ จริงๆแล้วมุมข้างนอกเนี่ยครับเราสามารถตั้งโต๊ะทานอาหารหรือปิกนิก กับครอบครัวนะครับทำอาหาร หรือว่านั่งรับประทานอาหารมีโต๊ะเล็กๆก็ได้นะครับเป็นพื้นที่กว้างรอนะครับว่าแล้วแต่ลูกค้านะครับจะใช้พื้นที่ทำอะไรนะครับ
ครับเป็นไงบ้างนะครับผมพาไปชมนะครับ ทุกจุดทุกมุมนะครับทุกรายละเอียดนะครับฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบนะครับก็ขอ ฝากผลงานนะครับของทางร้านอาณาจักรสักทองนะครับ ไว้ด้วยนะครับก็ลองติดตามนะครับช่องทางเรามีทั้งช่องทาง YouTube นะครับ อาณาจักรสักทองนะครับและช่องทางของเพจ อาณาจักรสักทองบ้านน็อคดาวน์นะครับก็มีให้เลือกชมนะครับ เข้าไปดูนะครับรายละเอียดการสร้างการส่งบ้านนะครับรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งมีมากมายหลายรูปแบบนะครับของบ้านที่เราสร้างนะครับเป็น บ้านน็อคดาวน์ที่เป็นมากกว่าบ้านน็อคดาวน์นะครับเรื่องของราคานะครับลูกค้านะครับคอมเมนต์ในเรื่องของการสร้างบ้านเนี่ยครับ ที่เราสร้างให้ลูกค้านะครับบางครั้งเนี่ยครับออปชั่นบ้านเดิมๆผมสามารถแจ้งราคาได้เลยครับ แต่ว่าทำไม การสร้างในเวลาที่จบอะครับเดี๋ยวก็จะถามว่าตรงนั้นทำไมไม่มีตรงนี้ไม่มีครับออปชั่นทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่ข้อตกลงระหว่าง ผู้ขายนะครับกับผู้ซื้อนะครับบางครั้งลูกค้าเพิ่มออปชั่นตรงนู้นตรงนี้มาหลายอย่างนะครับราคามันเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของราคาวัสดุของแต่ละพื้นที่หรือ แต่ระยะเวลานะครับซึ่งมันแตกต่างกันไปนะครับในเรื่องของราคาวัสดุนะครับ ตรงนี้นะครับอยากให้ลูกค้าคอมเมนต์หรือทักเข้ามาสอบถามกันดีกว่าครับแล้วมาพูดคุยในเรื่องรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งงาน footing หลายๆอย่างครับบ้านบางหลังไม่ต้องลงเข็มแต่บ้านบางหลังก็ต้องลงเข็มนะครับมันมีข้อที่มันแตกต่างกันมากมายเลยครับที่เราจะต้องมาคุยกันนะครับแล้วแต่พื้นที่และ
ราคาวัสดุนะครับออปชั่นต่างๆที่ขอเพิ่มเติมมานะครับ จึงอาจจะแจ้งบอกว่าผมไม่สามารถที่จะแจ้งราคาไว้ตรงนี้ได้นะครับ ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ รวมๆแล้วทั้งหมดนะครับ ลูกค้าก็มีค่าใช้จ่ายไม่เกินหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็เป็นออปชันที่ลูกค้าจ่ายเองด้วยหลายๆอย่างนะครับ ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ แต่ส่วนของผมไม่ถึงนะครับราคานะครับ ก็ขอฝากนะครับผลงานของทางร้านอาณาจักรสักทองไว้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ